สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกรกฎ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ การที่เราคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี แม้บางที มีหลายๆคนหลายๆเสียงที่มหาเดวีได้ยินมาหรือพบเจอ บางทีเราทำแต่ทำไมเนาะมันไม่ได้เป็นดังใจ บางทีสิ่งที่ทำให้เรากลับปรับเปลี่ยนคือความท้อค่ะ ที่มหาเดวีคิดนะคะ คือบางทีทำไปแล้วอะแต่มันไม่ได้ดังใจอะบางทีคนเรามันก็ท้อ แต่อย่าลืมค่ะ เชื่อมหาเดวีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีก็ไม่ปล่อยให้เราเจอทางตัน จะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือความเชื่อส่วนบุคคล จงตั้งมั่น จงเชื่อ จงอดทน แล้วก้าวต่อไปค่ะ วันหนึ่งต้องเป็นของเราค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานแสดงความยินดี งานแต่งวันเกิดงานบุญค่ะ ข่าวดีกำลังจะมีเข้ามาค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา คุณจะก้าวผ่านพ้นคลี่คลายต่อสู้อุปสรรค ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แม้จะเหนื่อย แม้จะทุกข์ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา คุณจะได้ข่าวจากคนที่อยู่ทางไกล คนที่คุณรอคอยมาแสนนาน คุณอาจจะได้พบเจอเขาคนนั้นค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ บางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจค่ะ แต่ยังไงก็ตาม วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค กงล้อแห่งความสุข จะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคและพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ ดวงเด่นต่อเพศตรงข้าม ดวงเด่นต่อทุกสิ่งในช่วงนี้ เดอะสตาร์ ก็คือเป็นดวงที่โดดเด่นจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณค่ะ ระมัดระวัง การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงรถไฟชนกันความลับรั่วไหลค่ะคนสูงขาวหุ่นใหญ่บริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลอุปสรรคปัญหาบริวารจะนำมาให้คุณต้องแก้ไขต้องจัดการค่ะสุขภาพอาการเจ็บป่วยระมัดระวังการเจ็บป่วยการล้มม้อนนอนเสือความไม่สบายระมัดระวังด้วยค่ะสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกก็ขอให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยค่ะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคบุญที่คุณทำไว้จะหนุนนำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบเจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะมีโชคจากทางไกลมีโชคจากทางต่างประเทศจะได้เงินก้อนเงินตกเบิกเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปเงินช่วงนี้เป็นเงินหมุนเวียนมีเข้ามาจ่ายออกไปค่ะระมัดระวังเกณฑ์การใช้จ่ายด้วยค่ะเกณฑ์การติดขัดเกณฑ์ความขัดสนไม่เป็นดังใจได้มาจ่ายไปค่ะอุปสรรคยังคงมีให้แก้ไขเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางหรือพบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็ติดต่อเข้ามาค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนเกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่ระมัดระวังหากคุณคบไว้หลายคนระมัดระวังรถไฟชนกันหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ระมัดระวังรถไฟชนกันค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอุปสรรคปัญหาจะผันผ่านแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้การพบปะลูกค้า มีเสน่ห์มีความสำเร็จมีการเซ็นสัญญาจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เซ็นสัญญาสำเร็จค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่ายแม้จะมีเงินก้อนมีเงินโชคจากทางไกลเข้ามาแต่ก็ระมัดระวังการติดขัดขัดสนอาจจะรายจ่ายก็พอๆกับรายรับระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลจะได้ข่าวดีได้โชคจากทางไกลแต่ระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยด้วยนะคะ